สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ แม่วาก็ได้ช่วยน้องแมวมาอีกหนึ่งชีวิตนะคะ น้องเขาเป็นแมวจร เขาเดินไปขออาหาร ของคนรู้จักกับแม่วานะคะ น้องเขาเดินได้ไม่ปกตินะคะ เพราะว่าเขาเจ็บขานะคะ เขาจะเดินไปแค่3ขา เขาไปขออาหาร น้องคนที่แม่วารู้จักเขาก็เลย จับออกมานะคะ ให้แม่วาช่วย รักษาพยาบาลเบื้องต้นให้น้องก่อน แม่วาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เอ็นดูค่ะ สงสารน้องเขา แม่วาก็เลย เห็นอันดานะคะ เห็นอันดา แม่วาก็เลย รับน้องมาล้างแผลให้เขา แล้วก็ป้อนยา ให้เขาไปก่อน ใส่ยาด้วยนะคะ เริ่มแห้งแล้วนะคะ ก็รักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้น้องไปก่อนนะคะ เอ็นดูน้องค่ะ น่าสงสารเพราะว่าเขาก็พยายามจะเดินนะคะ ก็เดินได้แค่3ขา น้องลูกน้องไม่ทำน้องนะครับ น้องนะครับ ไม่กลัวครับ ก็ ช่วยกันไปก่อนนะคะปฐมพยาบาลให้น้องเขา สามารถเดินได้ดีกว่านี้นะคะ แล้วเราค่อยว่ากันนะคะว่า จะทำยังไงต่อกันดี เพราะว่า ตอนนี้ถ้า ปล่อยน้องไปก็ น้องก็คงลำบากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน น้องก็ไม่มีที่พักพิงด้วยนะคะ โอ้ไม่เจ็บลูก เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ขอให้น้องหายไวๆ กลับมาเดินได้เป็นปกตินะคะ เห็นน้องค่ะ เห็นน้อง น้องไม่กัดลูก น้องไม่กัดนะ โอ้ มา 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 กลัวน้องค่ะ ไม่ลุกลูก ยังลุกเดินไม่ได้ โอ้ย โอ้ย หล่น หล่น หล่น